สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้ มา บ้านพี่เชนนะครับตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเลี้ยงเป็ดนะครับ เป็นพื้นที่อ่าเป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นแอ่งน้ำนะครับ ก็ แต่ก่อนแกเคยเลี้ยงไก่ชนนะครับ แล้วทีนี้ เลิกเลี้ยงไปพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลา แต่ทีนี้เป็ดก็เลี้ยงอยู่นะครับ ก็เห็นว่าเป็ดแกสมบูรณ์ดีนะครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะครับ พี่ๆ เกษตรกรทุกคนนะครับนี่ครับ ก็อาหารที่แกให้นะครับ ก็จะเป็นปลายข้าวกับลำนะครับ น่าจะเป็นลำกลางนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ ผสมน้ำก็เทตรงนี้ครับ นี่ครับเป็ดแกสมบูรณ์มากครับ ดูครับคนสวยเพราะว่าได้เล่นน้ำนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นจะเป็น เป็นหญ้านะครับได้กินน้ำกินหญ้านะครับ นี่ครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ หลายวันที่ไม่ได้เอาคลิปมาลงนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับอชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ เป็นแนวทางแบบง่ายๆนะครับ ในการทำเกษตรนะครับนี่ครับ ก็บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ จริงๆแล้ว แกให้ข้าวแล้วเข้า พวกเป็ดเป็ดกินแล้วอิ่มแล้วก็จะเข้าไปเล่นน้ำก็จะเข้าไปในป่าบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ นี่ครับเป็ดแกสวยมากเลยครับ นี่ครับ ตอนนั้นก็จะเป็นพื้นที่เล้าไก่เก่านะครับ แต่ทีนี้ก็กันไว้นะครับ เป็นพื้นที่ในบ้านก็ไม่กี่ ตารางเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงไก่เก่านะครับ อ่า นี่ครับ มีไก่งวงหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็อ่ะดูเป็ดเทศกันก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วง ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศจะเข้าหน้าหนาวแล้วจะมีไก่ ไก่ก็จะเริ่มเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงฝนฝนเปียกพายุ นานพอสมควรนะครับ ก็ไม่ได้ออก ไปทำคลิปนะครับ เพราะว่า ก็ติดภารกิจอ่าตอนนี้ก็ไปเรียนตัดผมนะครับ <laughs> วันนี้มาเจอ บรรยากาศ การเลี้ยงเป็ด นี่ครับ เป็ดแกสวยมากครับ เดี๋ยวพาจะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่ในการเลี้ยงของแกครับ ด้านล่างตรงโซนนู้นนะครับตรงโซนนู้น เห็นไหมครับหลังต้นมะขามก็จะเป็นเล้าไก่เก่านะครับ แล้วก็ตรงนี้น้ำท่วมไปแล้วก็จะเป็นเล้าไก่เหมือนเดิมนะครับ แกก็บอกว่าแกเลี้ยงเลี้ยงทีนี้หยุดเลี้ยงก็เลยสภาพก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับแกก็ให้ข้าวก็ไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไก่นะครับแกบอกว่า ขายไก่ ได้อยู่นะครับตัวเราๆ สักอ่าประมาณสัก อายุสองสามเดือนนะครับรอดตายแล้วแกขายตัวละห้าร้อยนะครับแกเพาะพันธุ์ไก่ชนขายด้วยนะครับ เป็นสไตล์ไก่ปลาก๋อยนะครับนี่ครับสนใจก็ ใครที่อยู่อำเภอนางรองก็เข้ามาดูได้นะครับของบ้านพิเชนนะครับตำบลนนทักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ที่ทำคลิปในแนวแบบนี้ออกมาก็เพื่อสนับสนุนให้พี่น้องได้มีรายได้กันนะครับ เราจะได้เห็นช่องทางในการเลี้ยงนะครับในการซื้อขายกันนะครับ ก็ ยุคนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้บ้านเมืองแบบนี้นะครับก็ รายได้เสริม ก็ อย่าทิ้งนะครับหารายได้เสริมไว้นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้หลังบ้านนะครับพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็เลี้ยงได้นะครับ เป็ดไก่ก็กินไม่เยอะกินไม่ยากนะครับเลี้ยงตาม สภาพที่เรามีนะครับเศษข้าวเศษอาหารในบ้านก็เอามาเลี้ยงเอามาขุนกันนะครับอย่างพี่เชนแกก็ เลี้ยงเป็ดด้วยเนี่ยครับ ลำกับปลายข้าวเหมือนที่ผมเคยให้นะครับ เอ่อเป็นลำอย่างเดียวเขาก็กินได้นะครับลำกับปลายข้าวเปียกๆนิดนึงนะครับกินพอไม่ติดคอนะครับ นี่ครับเป็ดแก่ครับ สามเดือนนะครับได้ขายนะครับ แกบอกแกไม่ได้เลี้ยงขายเท่าไหร่นะครับแกเลี้ยงไว้กินเองนะครับ อ่าตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ในการ เลี้ยงไก่เพาะไก่เก่านะครับเนี่ยครับสังเวียนแกแกเคยเลี้ยงไก่ชนนะครับ ก็เลยครับอุปกรณ์นะครับ เป็นพื้นที่แบบง่ายๆนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเล้าเป็นโรงเป็นเป็ดนะครับ ตรงนี้นะครับแกบอกแกชอบทำอาชีพ อ่าชอบในการเลี้ยงสัตว์นะครับ เหมือนผมนะครับก็เลี้ยงทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอ่า นี่ครับเป็ดเป็ดมันเป็ดมันฟักไข่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อ้าวมันนอนทั้งเป็ดทั้งไก่อยู่สองตัวเลยครับ นี่ครับ แกก็ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับตามมีตามเกิดแล้วครับตอนนี้เพราะว่าแกไม่ได้ดูแลนะครับ นี่ครับแม่ไก่ก็พาลูกเข้าไปนอนอยู่ตรงนี้ครับดูพื้นที่โดยรวมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแกนะครับ นี่ครับ บ้านแกตรงนั้นก็เป็นโรงเรือนเก็บไก่นะครับ นี่ครับ โอ้ไก่มันอยู่ทางนอกอีกเยอะเลยครับ นี่ครับแกกำลังจะเริ่มเลี้ยงใหม่อีกแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการเลี้ยงไก่แบบบ้านๆนะครับ ก็พื้นที่ในบ้านแค่นี้นะครับใครมีพื้นที่ก็ลองจัดสรรกันดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็ฝรั่งฝรั่งก็ สุกหล่นมาไก่ก็กินได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ เน้นในการเลี้ยงแบบง่ายๆอันนี้ก็เป็นบ่อกบนะครับ บ่อกบแต่ก่อนแกเคยเลี้ยงกบขายนะครับ เป็นร้อยตัวนะครับนี่ครับ เพราะว่าบ่อซึมปั๊บแกบอกว่าหยุดเลี้ยงไปเพราะว่าบ่อมันรั่ว นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง แนวทางนะครับนี่ครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้คาดว่าอีกไม่นานแกก็คงจะปรับปรุงใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าแกปรับปรุงใหม่นะครับ ผมอาจจะกลับมาถ่าย ทำคลิปอีกครั้งนะครับ ดูตอนที่ว่าแกทำแบบสมบูรณ์จริงๆนะครับตอนนี้เพราะว่าแกยังปล่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าแกบอกว่าแกยังไม่มีเวลานะครับผมก็มาถ่าย ให้เป็นแนวทางนะครับพื้นที่หลังบ้านมีสระแบบนี้เหมาะกับการเลี้ยงเป็ดอย่างมากเลยนะครับ หรือบ้านใครที่มีน้ำขังนะครับ แบบนี้ครับ ก็เหมาะกับการเลี้ยงเป็ดนะครับ เป็ดมันชอบเล่นน้ำนะครับ เลี้ยงเป็ดแล้วก็ ถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้เลี้ยงปลานิลได้นะครับอ่าเลี้ยงปลานิลได้เพราะว่า อะไรฮะ ปลานิลมันก็ กินพืชได้แล้วก็กินได้ทั้งขี้เป็ดนะครับ เหมือนฟาร์มใหญ่ๆนะครับที่เขาทำโรงเรือน บนสระน้ำนะครับเขาก็ใช้แบบวิธีนี้แหละครับ ในการ รายได้สองเด้งนะครับบางฟาร์มเขาบอกโอ้ค่าประหยัดค่าอาหารไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็ดกินไปแล้วก็เศษอาหารอาจจะร่วงลงสระนะครับปลาก็ได้กินต่อแล้วก็ได้กินขี้เป็ดนะครับมันก็จะเป็นระบบ นิเวศของวัฏจักรของมันนะครับ เปลี่ยนจากกระบวนการ การกินมูลเป็ดไปแล้วแล้วก็ไปแปลงเป็น โปรตีนเป็นเนื้อนะครับสร้างการเจริญเติบโตให้กับปลานิลนะครับ ก็เหมือนเลี้ยงปลาดุก กับไก่นะครับเลี้ยงไก่พื้นเมืองกับปลาดุกนะครับเพราะว่าพวกเป็ดไก่พวกนี้มันจะกินหัวอาหารเน้นๆเลยนะครับแล้วก็ ปลาดุกก็ไปกินขี้มันต่อมันก็จะเจริญสมบูรณ์นะครับอ้วนนะครับนี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะทำกันแบบง่ายๆนะครับ การเลี้ยงเป็ด นะครับ เลี้ยงเป็ดเทศแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับพื้นที่ของแก นะครับก็กันไว้นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นโซน กันไก่นะครับ นะครับกันไก่กันเป็ดที่มันจะเข้าไปขี้ในบ้านนะครับ ตรงนี้เขาก็ปล่อยให้อยู่นะครับ ครับ ใครที่เข้ามานะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็อยากสนับสนุนนะครับหรืออยากจะทำคลิปออกมาให้ พี่ๆเพื่อนๆเกษตรกรนะครับได้ดูกันนะครับเพราะว่า บางคนก็อาจจะยัง ไม่เข้าใจนะครับบางคนก็โทรมาถาม ผมนะครับจากจังหวัดอื่นนะครับเออผมก็ดีใจมากเลยนะครับว่าความรู้ที่ในการทำคลิปที่ถ่ายทอดไปก็มีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ยัง ติดตามแล้วก็ดูคลิปกันอยู่นะครับก็เป็นคลิปแบบบ้านๆนะครับไม่ได้มีการตัดต่ออะไรมากมายแต่เราก็ อยากจะนำเสนอนะครับอยากจะ present นะครับเออเนี่ยครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเลี้ยงเป็ดนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าบรรยากาศเย็นๆแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเป็ดหรือไก่มากพอนะครับเอ่อแล้วถ้า ผมกลับมาอีกทีก็ถ้าแกฟื้นฟูหรือบูรณะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะกลับมาถ่ายอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นแนวทางนะครับการเลี้ยงเป็ดนะครับเป็ดเทศนะครับเลี้ยงหลังบ้านมี อ่างน้ำแล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ น้ำก็จะขังนิดนึงนะครับแล้วหมดช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลของการผสมพันธุ์ ไก่นะครับโอ้โหไก่จะเยอะมากเลยนะครับช่วงช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับ ก็ฝากติดตามกันนะครับ สำหรับช่องของจักรกินเที่ยวทางเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับในช่องของจักรกินเที่ยวทางเกษตร เราก็จะถ่ายทำแบบไม่มีสคริปต์นะครับถ่ายทำแบบสดๆเลยนะครับเอาบรรยากาศมาให้ดูครับ ว่าเป็นแบบนี้นะครับการเลี้ยงเป็ด กับไก่นะครับในสไตล์ของพี่เชนมีแอ่งน้ำข้างหลังแล้วก็ เนี่ยครับก็ถือว่ายังไม่มีอะไรมากนะครับก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ